สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ผลขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ มีนักปฏิบัติหลายท่านนะคะ เอ่อ เฝ้าพยายามฝึกหัดจิตตภาวนานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะประเมินผลจากการที่ปฏิบัตินี้อย่างไร คืออย่างนี้นะคะ เราทำความเข้าใจก่อนว่าพวกเราเป็นฆราวาส เรามีชีวิตประจำวัน เราอยู่ที่บ้าน เราไม่ได้อยู่ที่วัดนะ ดังนั้นเนี่ย การที่น้อยมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย น้อยแบ่งปันในฐานะที่เราเป็นฆราวาส เรารักษาศีลห้ากันนะคะ ทีนี้เวลาที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าเดินจงกรมอยู่ที่บ้านด้วยการปฏิบัติเองเนี่ยนะคะ แล้วเราจะประเมินผลได้อย่างไรว่าเราไปถึงขั้นไหน เราทำได้ขนาดไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้น้อยก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการที่เราจะสามารถสังเกตด้วยตัวเองว่าเราปฏิบัติมาถึงตรงไหนได้แล้วบ้างนะคะ ทีนี้หลักการในการที่เราจะพิจารณาตัวเองเนี่ยนะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการสังเกตตัวเองว่าเรามีสติสัมปชัญญะมากน้อยแค่ไหน ในระหว่างวันเนี่ยเวลาที่เราไปทำกิจกรรมต่างๆในสถานที่ต่างๆนะคะ เราก็ต้องสังเกตตัวเราเองนะ เรา เราอย่าไม่ต้องไปสังเกตคนอื่น เพราะว่าการฝึกหัดตนเองเนี่ยเราก็ต้องประเมินตนเองใช่ไหมคะ ไม่ใช่การไปประเมินผู้อื่น เราก็สังเกตดูตัวเองว่าเวลาที่เราไปในสถานที่ต่างๆ หรือว่าเราพูดคุยกับผู้คนนะคะ ในสถานการณ์ที่ต่างกัน ในสถานที่ที่ต่างกันเนี่ยนะคะ เราสังเกตว่าสติเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ไหมนะ สามารถที่จะเอ่อเห็นอกุศลที่มันกำลังเกิดขึ้นในใจหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ เราอาจจะเห็น เราอาจจะไปพูดคุยกับใครบางคนที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจ เกิดความรู้สึกคับข้องใจนะ แล้วสติเราเนี่ยจะทันอารมณ์เราไหม สติจะสามารถที่จะเห็นอารมณ์ที่มันกำลังจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเนี่ย โมโหขึ้นมาโกรธขึ้นมาเนี่ย เราเห็นทันไหม ถ้าสติเราเห็นทันเนี่ย แปลว่าสติเราเริ่มมีกำลังแล้วนะ ถ้าสติเห็นนะคะ ถ้าสติสัมปชัญญะเห็นอารมณ์มันเกิดเนี่ย อารมณ์นั้นมันจะดับทันที มันเหมือนเราเล่นโป้งจับอ่ะเออเคยเห็นเด็กๆเล่นแบบว่าไปเล่นซ่อนหาอ่าพอพอเห็นกันก็โป้งอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนคนมาตามหาอย่างเงี้ยเล่นซ่อนหาเนี่ยค่ะเหมือนกัน เวลาที่เรามีมีการสนทนาหรือมีเหตุการณ์สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งในระหว่างวันทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในคนในครอบครัวหรือเรื่องคนอื่นๆในสังคมในชุมชนในองค์กรในบริษัทนะคะ มีการพูดคุยแล้วก็มีการ เกิดการ สนทนากันแล้วต่างคนต่างมีเหตุผลมีการ เหตุผลไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันทำให้เราเกิดความขัดเคืองใจนะ ไม่ประสบในสิ่งที่ที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะเมื่อมันเกิดทุกข์ตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะ บางคนที่สติไม่แก่กล้าเนี่ย ก็จะ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ก็จะผุดขึ้นมานะอารมณ์นั้นผุดขึ้นมาหมายความว่าเราเข้าไปยึดแหละเราเข้าไปยึดเหตุการณ์ มันเกิดตัณหาและอุปทานเกิดขึ้นมันทำให้อารมณ์เราเกิดขึ้นแล้วเราก็แพ้กิเลสตรงนั้นคือเราแพ้กิเลสแต่ถ้าหากว่าในขณะที่เรามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรา ประสบเนี่ยนะแล้วมันไม่ไม่มันไม่ไม่ถูกใจนะมันขัดเคืองใจเนี่ยแล้วเรามีสติแล้วเห็น เราเห็นว่าในใจเราเนี่ยมันกำลังเกิดความไม่พอใจแล้วนะมันกำลังเกิดอารมณ์อย่างเงี้ยถ้าเราเห็นมันนะด้วยสติที่เป็นสติสัมปชัญญะถ้าเราเห็นมันเนี่ยมันจะหายไปเลย นะคะวัดวัดตรงนี้นะเวลาที่เราจะสังเกตให้เราสังเกตตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย ไม่มีใครมาประเมินผลให้เราได้ ยกเว้นตัวเราเอง ท่านเองก็ต้องหมั่น พิจารณาสติของตัวเองนะว่าเราเป็นผู้ที่มีความฉุนเฉียว มีอารมณ์ร้อนมีความปรี๊ดยังอยู่ไหมถ้าสิ่งเหล่านี้ยังอยู่แปลว่าปฏิบัติไม่ได้ผลเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเราเราอย่าเพิ่งไปมองว่า ศีลครบห้าข้อไหมอะไรต่างๆเอาตรงนี้ก่อนนะคะถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ แก่กล้า เราจะ เห็นจิต ที่มันมีการปะทะ มีการ ได้เจอบทต่างๆในสถานการณ์เนี่ย แล้วเราข้ามเรายกจิตขึ้นเรายกจิตขึ้นเหนืออารมณ์ นะคะให้มันอยู่เหนืออารมณ์ให้อารมณ์ตามไม่ทัน มันก็จะอารมณ์มันก็จะดับไปเองเพราะว่าอารมณ์มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอาการของจิตมันเกิดเองมันดับเองเรายกจิตขึ้นมาเราอย่าไปยึด อ่าอันนี้น้อย เอ่อพูดให้เห็นภาพ แต่จริงๆก็คือการที่เราเอาสติเนี่ยกลับมาอยู่ใน ปัจจุบันธรรมมาอยู่ในลมหายใจมาอยู่ท่ามกลางอกมาอยู่ที่วิหารธรรม เขาเรียกว่ายกจิตให้สูงขึ้นอันนี้คือการประเมินผลของตัวเองนะคะลองฝึกดูนะคะทีนี้เนี่ย คนที่ เป็นนักอ่าน เป็นนักฟัง นะคะแต่ไม่ปฏิบัติ มันไม่เกิดผลนะคะ เราจะมีความรู้แค่ไหนในพระไตรปิฎกก็ตาม หรือเราจะแตกฉาน ในคำสอนแล้วจดจำทุกคำสอนได้เนี่ย ขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดผล นะเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่ได้วัดกันที่ใบประกาศ เราไม่ได้วัดกันที่ใบประกาศนียบัตรหรือไปจบมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรเราเราไม่ได้เราไม่ได้วัดกันตรงนั้น เราวัดกันที่ใจ นะเราวัดกันที่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจที่มี กิเลส รุ่มร้อนเร่าร้อนต่างๆที่มันห่อหุ้ม มันมันมารุมมาตุ้มจิตเดิมเราอยู่เนี่ยมาหลายภพหลายชาติแล้วเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกหัดขัดเกลาออกเลยเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิม มันก็ยังเหมือนเดิม นะคะแต่ถ้าหากว่าเรา เข้าใจแล้วว่า เราจะพยายาม ค้นหา เขาเรียกว่าใจที่ใจที่สะอาดที่บริสุทธิ์ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเราจะขุดมันเข้าไปให้ถึงเนี่ยมันต้องมีการขัดเกลาความสกปรกโคลนตมที่ห่อหุ้มอยู่เนี่ยออกให้ได้เยอะที่สุด นะคะออกให้ได้เยอะที่สุด วิธีการขั้นตอนในการ กระทำเนี่ยก็คือมรรคมีองค์แปด นะคะ ใน มันคือการปฏิบัติเพื่อ ทางพ้นทุกข์ นะคะด้วยการเริ่มจากการมีสัมมาสติ การมีสัมมาสติก็มาจากอะไรคะมาจากการบริกรรมพุทโธ การบริกรรมพุทโธให้สตินี่อยู่กับคำบริกรรม ให้สติอยู่กับใจ นะคะ สติอยู่กับลมหายใจอยู่ในใจ ลมหายใจคือปัจจุบัน พยายามกำกับสติให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้สติไหลไปตามกิเลส นะกิเลสพาไป ก็ไปตามกิเลสกิเลสพาไปอดีตไปท่องอดีตก็ไปอดีตกิเลสพาไปอนาคตก็ไปอนาคต มันก็เลยฝึกไม่ได้สักที ตรงที่ฝึกตรงนี้แหละค่ะที่มรรคมีองค์แปดมรรคแปดข้อเนี่ย ตรงข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดที่เป็นสัมมาสติกับสัมมาทิฏฐิเนี่ย เอ้ยสัมมาสมาธิเนี่ยนะสัมมาสติกับสัมมาสมาธิเนี่ย คือจุดสำคัญในการเริ่มต้น ที่จะขัดเกลาตัวเองเพื่อการพ้นทุกข์นะคะถ้าเราทำเหตุให้ดีเราลงมือปฏิบัติแล้วเราทำเหตุให้ดีตามที่พระพุทธองค์ท่านสอนหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเนี่ย เราทำเหตุให้ดีให้สม่ำเสมอให้เรื่อยๆให้ต่อเนื่อง นะคะสงบก็ทำไม่สงบก็ทำขี้เกียจก็ทำไม่ขี้เกียจก็ทำ นะคะทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้หวังผลแต่ทำเหตุนะคะ เหมือนกับเราปลูกต้นมะม่วงเนี่ยเราต้องลงมือปลูก นะรดน้ำพรวนดินรดน้ำพรวนดินวันไหนที่มันฝนตกอ่ะเราก็ไม่ได้รดวันไหนที่มันแดดออกเปรี้ยงๆนะเราก็รดเป็นประจำถูกไหมคะเราก็ใส่ปุ๋ยดูมันแต่เราไปสั่งให้มันออกผลไม่ได้สั่งให้มันออกดอกออกผลไม่ได้มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ นี่คือการปลูกต้นมะม่วงถูกไหมคะเช่นกันการฝึกหัดขัดเกลาตัวเองการฝึกสติฝึกสมาธิก็เช่นกัน เราไม่สามารถไปบังคับให้จิตเนี่ยสงบนิ่งเป็นสมาธิแล้วเข้าภวังค์มันไม่ได้ มันต้องปล่อยให้จิตเป็นไปตามธรรมชาติเป็นธรรมดาเพราะจิตมันไม่เที่ยง นะคะทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์หมดเลย นะดังนั้นเนี่ยถ้าเรา ไม่ร้อนใจไม่ใจร้อนนะคะ นั่นคือเราก็จะมีขันติบารมี ในขณะที่เราฝึกหัดไปเนี่ยมันจะเป็นการสร้างบารมี ไปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทานบารมี นะคะศีลบารมีปัญญาบารมีเนกขัมมะบารมีวิริยะบารมี สัจจะบารมี ขันติบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีแล้วก็อะไรอีกล่ะ อีกอันหนึ่งนะคะคือมันมันจะมันจะมีหมดเลยดังนั้นเนี่ย เรา จะต้องลงมือปฏิบัติมันถึงจะได้ แล้วการปฏิบัติในทุกๆวันเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะมันจะบันทึกไว้ที่จิต ถึงแม้ว่าชาตินี้เนี่ย เราจะยังไม่พ้นทุกข์ แต่ว่าอริยทรัพย์ที่เราสะสมไว้ในชาตินี้เนี่ยมันจะตามเราไปในชาติหน้าได้ มันตามไปได้นะเออแต่ว่าเงินบาทเดียวเนี่ย ที่อยู่ในภพนี้ชาตินี้เนี่ยมันตามไปไม่ได้นะถึงแม้ว่ามันอยู่ในปากมันก็ตามไปไม่ได้ หรือแม้กระทั่งขี้เถ้า กายเราที่ถูกเผาแล้วเนี่ยกลายเป็นเถ้าถ่านเนี่ยมันก็ตามเราไปได้ไม่ได้นะ ขี้เถ้านี่ตามเราไปไม่ได้แม้แต่นิดนึงนี่ก็ตามไปไม่ได้นะขอไปด้วยหน่อยก็ไปไม่ได้นะเออร่างกายมันก็เป็นดินน้ำลมไฟมันถูกเผามันก็คือเหมือนกับ มันเหมือนกับเครื่องบินเครื่องหนึ่งที่เรา ใจเนี่ยมันมาอยู่ในเครื่องบินลำนี้เออมันก็จะท่องยุทธภพในในภพนี้ พอหลังจากที่เครื่องบินตัวนี้มันเก่า มันตายมันมันพังอ่าเครื่องยนต์มันก็จะกลายเป็นเศษเหล็กถูกทิ้งใช่ไหมคะผู้โดยสารก็ต้องออกจากเครื่องไปเปลี่ยนผู้ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ นะไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ในภพหน้า ก็ไม่รู้ว่าจะไป อบายภูมิไปลงนรกหรือไป อสุรกายหรือไปเป็นเดรัจฉานหรือไปเป็นเปรตหรือไปเป็นเทวดาหรือไปเป็นพรหมภพหน้าไม่รู้ ต่อเมื่อเกิด ตายปุ๊บแล้วเกิดปุ๊บนี่ถึงจะรู้ว่าไปเกิดตรงไหน อย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำไว้ในภพนี้ชาตินี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผล มันต้องเกิดจากการปฏิบัติ อยู่ๆจะไปนั่งฟังจะไปนั่งอ่านแล้วให้มันเกิดผลไม่ได้ นะคะถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจคำสอนถึงแม้เราจะฟัง บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ แต่เราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย มันพ้นทุกข์ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในสมัยพุทธกาลตอนเริ่มต้นถ้าเป็นสมัยที่พระพุทธองค์ท่านอยู่เนี่ย พระบารมีของท่านสูง นะคะเวลาที่ท่านจะโปรดเวไนยเนี่ย ท่านก็จะ พิจารณาในข่ายในข่ายพยานของท่านว่าท่านจะเหมาะสมที่จะไปโปรดใครใครที่จะสามารถบรรลุได้ท่านก็จะไปโปรดถึงเวลาของเขาเหล่านั้นท่านก็จะไปโปรดแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาไกลแล้วนะไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เรา บรรลุธรรมด้วยการฟังธรรมได้แบบนั้นดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเราจะต้องปฏิบัติเอง เราจะต้องฝึกหัดขัดเกลาตัวเองนะคะด้วยการเริ่มต้นจากการที่เราฝึกสัมมาสตินะคะเราอาจจะยังไม่ต้องไป ตั้งความปรารถนา ในเรื่องของการบรรลุธรรมขั้นสูงเป็นอริยเจ้าเป็นพระอริยเจ้าแต่ขอให้เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันอย่างไม่ทุกข์ แค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว แค่ตื่น ก็เบิกบาน นะคะให้เราตื่นจากกิเลสตื่นรู้จากกิเลสให้เราตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันได้เนี่ย เราก็สุขได้ เพราะว่าความทุกข์เนี่ย มันคือ สิ่งจิตที่ไหลไปตามกิเลสไหลไปอดีตไปยึดเรื่องราวในอดีตเรื่องราวที่เร่าร้อนที่บาปกรรมต่างๆแล้วก็ฟุ้งมีความกังวลฟุ้งปรุงแต่งในอนาคต ซึ่ง บางทีเนี่ยถ้าเราทุกข์ไปก่อน เรากังวลแล้วเราทุกข์ไปก่อน พอเราเราสมมุติว่าเราอยู่หลักหนึ่งเราเดินทางชีวิตเนี่ยไปถึงหลักห้าเนี่ย เรากังวลว่าถ้าเราไปอยู่ตรงหลักห้าเนี่ย แล้วเราจะทุกข์ แต่บางทีเนี่ยเราเดินทางชีวิตเราเดินทางไปถึงหลักห้าแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ทุกข์ก็ได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อย้อนกลับมาดูเนี่ยเราก็กังวลฟรีเราก็ทุกข์ฟรีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดคือการอยู่กับปัจจุบัน การลงมือปฏิบัติ ให้จิตเนี่ยให้สติเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน มันก็จะไม่ทุกข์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  แล้วมันก็จะ ความคิดต่างๆที่มันเคยมารุมเร้านะคะ สิ่งที่มันเคยอยู่ในอดีตแล้วมันตามหลอกตามหลอนมันก็จะถูกสลัดคืน เพราะเพราะเราเอาสติ มาอยู่กับลมหายใจ เมื่อสติอยู่กับลมหายใจแล้วความคิดความฟุ้งต่างๆเนี่ย มันไม่ถูกยึด มันไม่ถูกเข้าไปเกาะเพราะเพราะสติมามาจับที่ลม สติไม่ไปจับที่ความคิดไม่ไปจับที่ความฟุ้งซ่านไม่ไปจับที่ความรู้สึก ไม่ไม่ไปจับที่อารมณ์นะ อาการของจิตเหล่านั้นที่เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ถูกสลัดคืน ก็ถูกสลัดคืน เพราะสติจับที่ลมหายใจ เป็นอานาปานสติ เป็นสติที่อยู่ในปัจจุบันเป็นสัมมาสติ สัมมาสติคือสติที่ปราศจากอารมณ์ต่างๆเป็นสติที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจเป็นสติที่อยู่ในปัจจุบัน เอาพื้นๆตรงนี้ก่อน นะต้องลงมือปฏิบัติให้ได้อย่างเนี้ยในทุกๆวัน นะคะแล้วเราจะเห็นเองเราจะสามารถเห็นความอัศจรรย์ของใจ นะคะต้องปฏิบัติเองถึงจะเห็นนะคะวันนี้มาแค่นี้สั้นๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านที่กำลังเพียรพยายามอยู่นะคะเช่นเคยอยากฆ่าตัวตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่งนะแล้วก็อย่าลืมบริกรรมพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธรักษาศีลห้าแล้วชีวิตจะปลอดภัยค่ะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ